อาจารย์ลำแพนครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราไปช่วยเกษตรกรเขาเอาน้ำมาวัดนะเพราะว่าเกษตรกรเขาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าทุเรียนเนี่ยเขากำลังจะเอาลูกเลย3 ปีกว่าปรากฏว่าน้ำในสระสาธารณะไม่มี
มันติดลูกแล้วด้วยเป็นช่วงที่ลูกกำลังพัฒนาเลย
ครับ
แต่ว่า พอดีช่วงนั้นเนี่ยมันแล้ง ขาดน้ำไงคะ แหล่งน้ำไม่พอ เขาก็ไปเอาน้ำที่เป็นบ่อใหม่ที่ขุดใช่ไหมคะ มาใช้ในการรดทุเรียน ปรากฏว่าใบก็ เหลืองร่วง จนเขาไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะ เพราะว่าต้นเนี่ยไม่มีใบที่จะเลี้ยงลูกแล้ว ต้องตัดลูกทิ้งเพื่อที่จะไว้ต้นเนาะ
เขาก็เลยมาถามอาจารย์ว่าเอ๊ะน้ำเนี่ยควรจะวัดยังไงดี
อือฮึค่ะ
ก็เลยถือโอกาสชวนอาจารย์ลำแพนมาเล่าเรื่องของ ความสำคัญของน้ำในการปลูกทุเรียนหรือในการทำเกษตรทุกชนิด
น้ำก็คือเป็นปัจจัยหรือทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของการทำเกษตรที่สำคัญมาก เป็นปัจจัยที่สำคัญมากอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการเพาะปลูกเนี่ย ถ้าเราคำนึงถึงเรื่อง การมีแหล่งน้ำเนี่ยกับไม่มีแหล่งน้ำเนี่ย เราควรจะทำในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำ ถ้าไม่มีเราก็ต้องเตรียมแหล่งน้ำเป็นของตัวเองภายในสวนให้เพียงพอ เราปลูกอะไรแล้วต้องการน้ำเท่าไหร่ในแต่ละปีเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้พอเราพึ่งพาแหล่งน้ำที่เป็นส่วนกลางเป็นส่วนรวมอะ ในแต่ละปีถ้าเราดูจากสวนที่ทำสวนไม้ผลเนี่ยอย่างทางตะวันออกเนี่ย โอ้แหล่งน้ำหนึ่ง บ่อใหญ่ๆหนึ่งเนี่ย จำนวนสวนที่มาใช้ในแหล่งน้ำเดียวกันเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้น ความต้องการในเรื่องปริมาณน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณน้ำนะคะมันเป็นเรื่องของคุณภาพของน้ำด้วย เพราะว่าน้ำเนี่ยประโยชน์ก็คือทำไมเราต้องให้น้ำเพราะว่าน้ำนี่ช่วยในเรื่องของการ ละลายและธาตุอาหารที่อยู่ในดินแล้วก็ ลำเลียง ไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตนะช่วยในการลำเลียง แร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินด้วยค่ะ
อาจารย์สมมติเรามีต้นทุเรียนอาจารย์อยู่ต้นหนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์จะช่วยเล่าเลยว่าทุเรียนเนี่ยนะเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยน้ำมันทำหน้าที่อะไรบ้างจุดที่รดถึงออกที่ปลายยอดเลย
เรามีแหล่งน้ำถูกไหมฮะเรามีแหล่งน้ำ
ครับอันนี้ นี่บ่อสระอาจารย์ลงทุนขุดไปหลายบาทแล้วเนี่ย
ลงทุนขุดเอง เยอะพอสมควรเพราะว่าเราข้างบนนะก็คือสวนเราเพราะนั้น ปริมาณน้ำที่เราต้องให้กับสวนเนี่ยเราปลูกทั้งเงาะแล้วก็มีทุเรียนด้วย ก็คือความต้องการน้ำเรามีบ่อเล็กๆอยู่ตรงหน้าบ้านซึ่งไม่พออยู่แล้ว เรามีคลองอยู่ใกล้ค่ะแต่ว่าเราก็มองว่าคลองเองเนาะก็ เป็นสาธารณะที่หลายๆสวนต้องใช้บางปีก็แห้งเราก็ต้องแบบ ทอยน้ำมาจากที่อื่นนะคะ เราก็เลยมองว่า การที่เราจะทำสวนแล้วให้มันยั่งยืนภายในสวนเราได้เนี่ยเราต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเอง เราก็เลยขุดบ่อซะ ปีที่แล้วก็เป็นปีที่ได้ใช้น้ำในบ่อ แล้วก็ปีนี้แล้งนี้เราก็จะได้ใช้น้ำในบ่อคำนวณแล้วก็น่าจะโอเคเพียงพอสำหรับ การเลี้ยงสวนทุเรียนประมาณ 13 กว่าไร่ ให้เจริญเติบโตไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้วเพราะปีที่แล้วเราก็ ผ่านแล้งมาได้
คราวนี้หลังจากที่เราลดน้ำลงไปเนี่ยพืชเอาไปใช้ยังไงบ้างแล้วก็กระบวนการที่น้ำมันผ่านต้นเนี่ยมันยังไงบ้างครับอาจารย์
เรามีแหล่งน้ำแล้วก็ต้องมีระบบน้ำในการให้น้ำก็แน่นอนก็สปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์หรือระบบน้ำหยดนะก็แล้วแต่ว่าชนิดของพืชที่เราปลูกเนาะเวลาเราให้น้ำกับพืช พอน้ำมันออกจากหัวจ่ายน้ำมันก็มา บริเวณดิน ใช่ไหมบริเวณใต้ทรงพุ่มที่เราปลูกต้นไม้อย่างเราปลูกทุเรียนเนี่ยน้ำก็ลงใต้ทรงพุ่มเพราะนั้น มันก็มีดินอยู่ ซึ่งดินเนี่ย โครงสร้างของดินเขาก็ต้องมีน้ำ 25% มีอากาศ 25% มีอนินทรีย์วัตถุหรือแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ย 45% และอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือ อินทรีย์วัตถุ ในดินอีก 5% เพราะฉะนั้นการให้น้ำคือเราต้องคำนึงถึงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นน้ำมากน้ำน้อยแล้วก็การระบายน้ำของดินเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของอากาศในดินด้วย หรือการซึมผ่านของน้ำจากดิน ลงไปยัง รากพืชแล้วก็ลงลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ย การซึมผ่านของน้ำก็มีผลในเรื่องของการเอาน้ำที่เราให้เนี่ยไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างดินเหนียวเนี่ยการซึมผ่านมันก็ใช้เวลานานแต่ถ้าเป็นการปลูกทุเรียนของเราเนี่ย แถวแถวตะวันออกเขาจะนิยมใช้ดินร่วนปนลูกรังซึ่งการซึมผ่านของน้ำก็จะดีแล้วก็โครงสร้างของดินก็จะมีอากาศ ในดินด้วยนั้นก็จะทำให้น้ำที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็ ไม่ได้แบบเหมือนดินเหนียวอะดินเหนียว เขาจะอุ้มน้ำไว้ที่ตัวเองได้เยอะแล้วก็การระบายน้ำก็ไม่ดีแล้วอากาศในโครงสร้างของดินเหนียวก็น้อยเพราะฉะนั้น การที่รากจะเจริญเติบโตดีในโครงสร้างที่เป็นดินเหนียวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับดินร่วนปนลูกรังแล้ว นี้พอน้ำลงมาละลายแร่ธาตุอาหารรากก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารเคลื่อนที่ ขึ้นไปตามท่อลำเลียงน้ำที่อยู่บนต้น แล้วก็ไปตาม กิ่งซึ่งกิ่งก็จะมีท่อลำเลียงน้ำแยกออกมาจาก โครงสร้างหลักของลำต้น ลำต้นหลักก็มาตาม กิ่งนะกิ่งหลักกิ่งรองแล้วก็กิ่งย่อยไปเรื่อยๆ กลไกการเคลื่อนที่ของน้ำพาแร่ธาตุอาหารไปเนี่ยมันก็มีวิธีการใช้ทั้งแรงดันนะฮะแรงดันรากแรงดันของพลังงานศักย์ของน้ำด้วยแล้วก็ใช้ทั้งแรงดึงนะแรงดึงก็คือแรงดึงของ น้ำจากอากาศ เพราะว่า น้ำจะเคลื่อนที่ได้เร็ว หรือช้าในเคลื่อนที่กับสภาพอากาศด้วย ถ้าอากาศมันแห้ง แสดงว่าอากาศนั้นน่ะมีความสามารถที่จะ อุ้มน้ำไว้ที่ตัวเองได้เยอะ อากาศแห้งๆน้ำก็จะเคลื่อนที่ออกสู่บรรยากาศได้ดีเพราะว่าพลังงานศักย์ของน้ำในอากาศมันจะต่ำกว่าในใบถูกไหมฮะพอเคลื่อนที่มาที่ใบแล้วใบก็จะมีปากใบเนี่ยเราจะเห็นว่าใบทุเรียนเนี่ย มันจะมีส่วนที่เรียกว่า อันนี้คือ อะไรคะ บางคนเขาก็เรียกหน้าใบเนาะหน้าใบกับหลังใบใช่ไหมคะซึ่ง ลักษณะหน้าใบของทุเรียนเนี่ย มันจะมีความมันวาว เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการ สะท้อนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ด้วยไม่ให้ใบถูกทำลายจากแสงแดดเวลาที่มันแดดจัดหรือความเข้มแสงของแดดมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ และส่วนด้านนี้ความมันวาวก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าด้านนี้จะเป็นด้านที่มีปากใบอยู่ ปากใบของพืชก็จะอยู่ทางด้านนี้ทีนี้เวลาที่น้ำมันเคลื่อนที่มาที่ใบ อากาศข้างนอกเนี่ย มันแห้งกว่า น้ำก็จะเคลื่อนที่ออกทางปากใบในรูปของการคายน้ำ แต่ว่าการสูญเสียน้ำออกจากต้นพืชเนี่ย มันไม่ใช่แค่จากการคายน้ำอย่างเดียว มันออกมาในรูปของการระเหยก็ได้ฉะนั้นเวลาเราให้น้ำกับพืชเนี่ยปริมาณน้ำที่ ถูกใช้ไปเนี่ยเวลาเขาประเมินความต้องการน้ำของพืชเขาก็จะประเมินอยู่ในลักษณะสองรูปก็คือ น้ำที่ให้ไปสูญเสียในรูปของการคายน้ำ กับน้ำที่ให้ไปสูญเสียในรูปของการระเหยของน้ำ ซึ่งอาจจะระเหยจากตั้งแต่เราลดลงดิน แล้วเจออากาศแห้งมันก็จะระเหยที่ผิวดินไปด้วยใช่ไหมฮะบางทีเราจะเห็นว่า ผิวดินเนี่ยแห้งแต่เวลาเราขุดลงไปเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่ข้างในนะเพราะว่ามันมีการระเหยออกไปด้วยแล้วก็ระเหยออกจาก ตัวช่องเปิด คือจริงๆอ่ะ ในธรรมชาติของพืชมันจะมีช่องเปิดธรรมชาติที่น้ำมันสูญเสียออกได้เหมือนกัน เนี่ยก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะซึ่งการคายน้ำเนี่ย เป็นนกลไกที่ทำให้น้ำ ช่วยในเรื่องของการลำเลียงธาตุอาหารมาถ้ามาที่ใบถูกไหมฮะก็มาช่วยในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการปรุงอาหารของพืชเพราะว่าต้องใช้น้ำ เป็น ตัวเขาเรียกว่าเอามาใช้ในเรื่องของการสร้างพลังงานด้วยเพราะว่าน้ำมันก็จะแตกตัวให้ประจุก็จะมีการเคลื่อนที่ของ อิเล็กตรอนนะคะอันนี้มันอาจจะลึกไปหน่อยเนาะ
ง่ายๆอาจารย์ถ้าจินตนาการให้เกษตรกรเห็นภาพเนี่ยน้ำที่ลดลงดินปุ๊บเนี่ยพืชมันจะดูดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองเห็นภาพเนี่ยพืชมันดูดเข้าไปทุกส่วนเลยใช่ไหม
มันไปตามท่อลำเลียงไงคะถ้าเรา ลองนึกถึง ภาพสามมิติที่เรามองทะลุต้นไม้ได้ตั้งแต่รากเนี่ยจะมีท่อลำเลียงแล้วก็ท่อลำเลียงมันก็จะเคลื่อนที่ไป ตามลำต้นแล้วก็แยกไปตามกิ่งต่างๆ กิ่งเล็กกิ่งน้อยนี่มีท่อลำเลียงหมด แม้กระทั่งในใบเนี่ยค่ะเนี่ย เส้นใบเนี่ย ก็เป็นที่อยู่ของท่อลำเลียง เป็นทั้งท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหาร อยู่ในทั้งเส้นกลางใบ อยู่ในทั้ง เส้นใบย่อย อันนี้ก็คือเป็นเหมือน เส้นทางหรือถนนในการขนส่ง ทั้งขนส่งน้ำทั้งขนส่งอาหารที่อยู่ในรูปของน้ำตาลที่ได้จากการสร้างอาหารของใบนี่นะเนี่ยเป็นเส้นทางการขนส่ง มาหมดเลยคือกระจายทั้งต้นค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าโยงไปที่ตอนต้นคลิปที่เราคุยกันคือ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณใช้น้ำที่ไม่ดีมาลดต้นไม้เนี่ยมีโอกาสที่ต้นไม้จะตายได้
ค่ะ ใช่มีโอกาสเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายในน้ำที่เราเอามาลด
ครับ ง่ายอาจารย์คุณภาพของน้ำที่ต้องใช้ในการเกษตรเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าเราจะกำหนดคุณภาพเนี่ยหรือเราจะวัดเนี่ยมันมองที่เรื่องไหนบ้างและทำไมถึงต้องมองมีกี่เรื่องครับอาจารย์ที่เราต้องมอง
ที่เราจะต้องมองก็มีเรื่องของ พื้นฐานเลยก็คือความเป็นกรดด่างของน้ำน้ำเป็นกรดหรือน้ำเป็นด่างน้ำกระด้างเนาะน้ำกระด้างอย่างเป็นด่างนี่เราจะเห็นชัดเจนอย่างเวลาเราอาบน้ำเราใช้น้ำบาดาลใช่ไหมเวลาเราอาบน้ำบาดาลเป็นไงฮะเรารู้สึกว่า
ด่างนี่สำคัญมาก
มันจะเหนืดๆเนาะ สระผมแชมพูก็จะไม่ค่อยเป็นฟองเหมือนกันเวลาเราใช้น้ำกระด้างเองเวลาเราเอามาลดน้ำเนี่ย คือมันมีผลในเรื่องของการละลายของธาตุอาหาร หลายๆตัวด้วยอย่างเช่นพวกแคลเซียมมันอาจจะละลายไม่ได้
อันแรก pH อันที่สองอาจารย์ที่ต้องพูดถึงคุณภาพน้ำ
อันที่สองก็คือค่าการนำไฟฟ้าหรือค่า EC เนาะที่เขาเรียกค่าการนำไฟฟ้า ค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยมันก็จริงๆมันสัมพันธ์กับอีกค่าหนึ่ง ก็คือค่า ความเข้มข้นของสารละลาย ที่เป็นของแข็งต่างๆที่มันละลายอยู่ที่มันละลายออกมา
อันนี้ไปพูดถึงวิชาวิทยาศาสตร์ม.ต้น
ค่ะ
ที่เราเคยเอาเกลือมาละลายในน้ำแล้วก็วัดการนำไฟฟ้าดู
ใช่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 
นึกถึงภาพนั้นก็แล้วกัน ถ้าเกิดเราเกลือละลายเยอะน้ำนำไฟฟ้าได้เยอะเพราะนั้น
ค่ะ เพราะว่ามันมีความเข้มข้นของสารละลาย น้ำบริสุทธิ์ค่าการนำไฟฟ้าจะเป็นยังไงคะอย่าง
ไม่ควรจะนำไฟฟ้าเพราะมันไม่มีอะไรเลย
น้ำกลั่น เพราะว่ามันไม่มีการแตกตัวของประจุอะไรอยู่มันก็จะมีค่าการนำไฟฟ้าน้อยแต่เมื่อไหร่ที่มันอาจจะมีเกลือมีน้ำตาลมีของแข็งอะไรต่างๆธาตุอาหารต่างๆมาละลายอยู่เยอะเนี่ยมันก็จะนำไฟฟ้าได้สูง
ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวอาจารย์น้ำในบ่อนี่เราไม่ได้ใส่เกลือไปเลยมันขุดมามันควรจะเป็นน้ำจืดแท้ๆทำไมมันถึงมีของแข็งมีสารลงไปละลายมันได้
คือเราขุดเนี่ยเราจะนึกถึงหน้าตัดดินที่เราขุดลงไปเนาะมันจะมีชั้นดินเนาะชั้นหน้าดิน ก็แล้วแต่พื้นที่ว่ามันจะลึกสักกี่เมตร ชั้นดินดานใช่ไหมโอ้โหคือชั้นดินเนี่ย ถ้าคนที่เขามีข้อมูลทางธรณีวิทยาหรือว่า ที่เขามีการสำรวจดินหน้าตัดดินเนี่ยโอ้เราจะเห็นเลยว่าแต่ละชั้นดินเนี่ยลักษณะโครงสร้างของดินของหินเนี่ยมันแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นในแต่ละชั้นดินมันก็จะมีคุณสมบัติมันก็จะมีพวก ธาตุอาหารบางอย่างอยู่ในนั้นเวลาเราขุดใช่ไหมฮะเราขุดอย่างเราขุดสมมติคุณขุด6เมตร8เมตร12เมตรอย่างเงี้ยเราผ่านหน้าตัดชั้นดินลงไปเยอะ แล้วเวลาที่ เราเก็บน้ำสำรองน้ำไว้เนี่ย พวกนั้นมันก็จะถูกละลายลงมาอยู่ในน้ำด้วย ในน้ำที่เป็นบ่อขุดแบบนี้เราอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราไปดูน้ำบาดาล ที่มีการขุดตั้งแต่100-200 เมตรเนี่ยโอ้อันนี้เราเห็นชัดเจน หรือพื้นที่ไหนที่ เป็นพื้นที่ใกล้ ทะเลเนาะเป็นพื้นที่น้ำกร่อยอะค่ะอันนั้นเราก็ขุดบ่อนะมีการขุดบ่อแล้วก็ เก็บน้ำที่ได้จากน้ำฝนเนี่ย เราก็รู้สึกเลยว่าโอ้ ความสามารถในการนำไฟฟ้าเอ่ย pH ของน้ำเอ่ยหรือพวกนี้มันแตกต่างจากแหล่งพื้นที่ที่อยู่ไกลชัดเจนมากทั้งๆที่ไม่ได้ขุดลึกเหมือนบาดาลนะคะเพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกว่าเอ๊ะมันก็ ขุดอย่างนี้ทำไมมันถึงละลายได้ก็เพราะว่าแต่ละชั้นดินเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติมีองค์ประกอบของธาตุอยู่แล้วมันก็ถูกละลายลงมา
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าถ้าพูดถึงอิเล็กตรอนหรืออะไรเนี่ยอาจจะลึกเกินไปที่เกษตรกรจะเข้าใจแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคงต้องพูดกันนิดนึงเพราะไหนๆเราก็มาพูดถึงการนำไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
แสดงว่าในกระบวนการของต้นไม้ถ้าอาจารย์ว่าในต้นทุเรียนเนาะ
ค่ะค่ะ
มีน้ำขึ้นไปตลอดแสดงว่าน้ำ แร่ธาตุต่างๆอ่ะ จริงๆแล้วมันคืออิเล็กตรอนถูกไหมทั้งหมดเลย
เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนกับโปรตอนประจุลบประจุบวกมันต้องไปด้วยกัน
ครับ
มันต้องไปด้วยกันตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นตัวในเรื่องของการเปลี่ยนรูปของพลังงาน เป็นการส่งผ่านอิเล็กตรอนจากตัวรับตัวที่1ไปตัวที่2เนี่ยเวลามันส่งผ่านอ่ะมันมีการถ่ายโอนพลังงานกัน คือ เราต้องย้อนไปก่อนว่า เวลาที่พืชเขาจะสร้างอาหารเนี่ย ในเวลากลางวันเนี่ยแน่นอนเขาต้องการแสง เขาต้องการน้ำแล้วในพืชเองต้องมีคลอโรฟิลล์ที่ใบ รงควัตถุที่ใบทำหน้าที่ในการดูดซับแสงมาพอดูดซับแสงมาเสร็จ น้ำที่เราลดเข้าไป ก็จะไปมีการแตกตัว ไปได้ออกซิเจนไปได้โปรตอน ก็คือไฮโดรเจนบวกถูกไหมอันนี้คือโปรตอนประจุบวก แต่ทีนี้โปรตอนมันต้องมีการ สมดุล กับอิเล็กตรอนด้วย โปรตอนก็จะถูกเอาไปใช้ถูกไหมฮะคือโปรตอนที่อยู่ในดินเนี่ยที่น้ำที่เราให้ไปเราอย่าลืมว่าดินเนี่ย ประจุที่ดินเป็นประจุลบนะคะ เป็นประจุลบ อันนั้นตัวโปรตอนที่ได้จากการแตกตัวของน้ำเนี่ย เขาจะไปเขาเรียกว่าอะไร ไปสมดุลกับประจุลบที่อยู่ในดิน ไปทำให้โครงสร้างของดินถ้าตอนนี้ดินเราเนี่ยมีแคลเซียมบวกอยู่แต่แคลเซียมมันบวก2มีโพแทสเซียมบวก1ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น โปรตอนหรือไฮโดรเจนบวกที่เราได้จากการแตกตัวของน้ำมันก็จะไป แลกมือกับโพแทสเซียม ที่เป็นบวกเหมือนกัน เข้าไปอยู่ที่โครงสร้างของดินที่เป็นประจุลบแล้วก็ทำให้โพแทสเซียมเนี่ย ถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปในรากเข้าไปในต้นเอาไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตเขาไปใช้เพื่อปฏิกิริยาต่างๆมันเป็นเหมือน เอามาช่วยในการแลกเปลี่ยนประจุบวกอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ เอามาแล้วเพื่อให้แค่ช่วยในการลำเลียงเท่านั้นแต่เอามาในเรื่องของการ สร้างประจุบวก เอาไปแลกเปลี่ยน แล้วให้ประจุบวกที่เป็นธาตุอาหารที่สำคัญอย่างเช่น ไนโตรเจนที่อยู่ในรูปของแอมโมเนียม โพแทสเซียมบวก แคลเซียม2บวก แมกนีเซียม2บวก แมงกานีสก็เหมือนกันพวกนี้ก็ประจุบวกธาตุหลายๆตัวเป็นประจุบวก แต่การที่ประจุบวกเนี่ยปกติดินเป็นประจุลบ ธาตุพวกนี้ก็จะลบกับบวกมันดูดกันไว้อะค่ะ มันก็จะอยู่ที่ดินนั่นแหละ เมื่อไหร่จะมีคนมาเปลี่ยนมือฉันอะฉันถึงจะไปได้ถูกไหมคือฉันต้องเฝ้ากับประจุลบอยู่ตลอดเวลาก่อนอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อไหร่ที่น้ำมาน้ำแตกตัว ใช่ไหมฮะ โมเลกุลของน้ำแตกตัวก็ได้ H บวก H บวกก็มาเปลี่ยนมือกับโพแทสเซียม H บวกมาเปลี่ยนมือกับแมกนีเซียมอย่างเงี้ยค่ะแคลเซียมเงี้ยพวกนี้ก็ถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปใช้เพื่อ การปรุงอาหารได้
พูดง่ายๆว่าไม่ใช่ว่าน้ำทุกชนิดจะนำพาธาตุอาหารขึ้นไปบนต้นได้มันต้องน้ำที่มีความเป็นกลางแล้วก็มีค่านำไฟฟ้าน้อยที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็
คือจะเป็นศูนย์เลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะ
ไม่เป็นไปไม่ได้
มันมีอะไรละลายอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ คราวนี้ค่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้เป็นไงครับอาจารย์ค่า pH
ค่า pH ก็6นะคะ6ถึง 7.5 ค่าการนำไฟฟ้าก็อยู่ที่เราเอาเป็นหน่วยไมโครซีเมนส์ไม่เกิน 300แล้วก็ค่า
เป็นนะจ๊ะ ร้อยนะจ๊ะ
TDS ก็คือค่าปริมาณพวกของแข็งต่างๆที่มันละลายได้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เกิน500 ppm ppm นะคะ1ส่วนในล้านส่วนเนาะ500ส่วนในล้านส่วนแล้วก็สุดท้ายที่เราวัดได้ก็คือวัดปริมาณ เกลือน่ะโซเดียมคลอไรด์ในรูปของโซเดียมคลอไรด์เลยเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ควรเกิน 0.5 0.6% ถูกไหมคะเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
นั้น
เครื่องหลายๆเครื่องเนี่ยเขาจะรายงานเป็นหน่วย PPT เนาะ PPT ในเรื่องถ้าเขาวัดความเค็มเนี่ยเขาก็จะวัดในหน่วยของ PPT ก็คือ1ส่วนในพันส่วนก็เป็นหน่วยที่เล็กกว่าเปอร์เซ็นต์นิดนึง
คราวนี้ น้ำที่เกษตรกรเอามาให้อาจารย์ ลองวิเคราะห์ค่าคือเขาบอกแล้วว่าต้นเขาตายอันนั้นเนี่ย
ค่ะ พอเอามาลดเสร็จใบเหลืองร่วงเลยเห็นชัดเจนมาก
พอวิเคราะห์แล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ pH เขาอยู่ที่ 5.6 ก็คือต่ำกว่าค่ามาตรฐาน แล้วก็ค่า EC ของเขาอยู่ที่ 1,084 นะคะเมื่อวานเนี่ย เป็นไมโครซีเมนส์ต่อเมตรก็สูงกว่าค่ามาตรฐานเยอะมากเลย ค่ะประมาณ3เท่าอ่ะ แล้วก็ค่า TDS เมื่อวานนี้ได้ 554 ppm อันสุดท้ายเป็นเปอร์เซ็นต์ของ โซเดียมคลอไรด์เขาอ่านได้ที่ 2.2% ซึ่งค่ามาตรฐานมันอยู่แค่ประมาณ 0.5 0.6 คือทุกค่าที่เราวัดเมื่อวานนี้คือเกิ
เกินไปมาก
นไปมากค่ะ
เพราะนั้นผลที่เห็นชัดเจนคือต้นไม้แทนที่จะโต
ใช่ ก็ตายเลยก็ร่วงเลยคือต้นอาจจะยังไม่ตายหรอกค่ะแต่ว่าแน่นอน
มันไม่ตายเพราะต้นมันโตอาจารย์ต้นมัน3 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาใช้เวลาเป็นปีเลยนะกว่าจะฟื้นมันขึ้นมาได้เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เกษตรกร ต้องมีความเข้าใจเรื่องของคุณภาพของน้ำที่ใช้ในการทำสวนทุเรียน
ใช่ใช่ใช่คือ ต้องไม่คิดแค่ว่า เราต้องวัดดินอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรื่องน้ำเนี่ยก็ถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเดี๋ยวนี้เราใช้แหล่งน้ำบาดาลค่อนข้างเยอะ นะเป็นแหล่งน้ำทางเลือกอะ เพราะว่าในอนาคตแน่นอนปัญหาเรื่องการขาดน้ำเนี่ย แหล่งน้ำที่จะไม่พอต่อการทำสวนเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เจาะน้ำบาดาลทุกภูมิภาคละค่ะ แต่ทีนี้น้ำบาดาลที่เราเอามาใช้อันเนี้ยถ้าเราได้วัดได้ตรวจแล้วรู้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการ
แต่ในคลิปนี้พอดีเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการจัดการเพราะว่าเดี๋ยวเราขอไปเก็บข้อมูลเพื่อเอามาย่อยให้เกษตรกรดูแล้วง่ายๆก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ลำแพนก็จะ
ค่ะ
พาไปวัดน้ำของอาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราลองวัดน้ำในบ่อเราดูว่าคุณภาพน้ำเป็นไงบ้าง
ได้น้ำมาแล้วครับอาจารย์
อือฮึ
ได้ตัวอย่างน้ำมาแล้ว
อือฮึ
โอ้โหอันนี้อาจารย์วัดตัวอย่างน้ำให้ดู
น้ำก็ดูใสดี เหมือนจะดื่มได้ด้วย
ไหนดูสิ สุดยอด
<laughs>
น้ำจากบ่อดื่มได้เลยเห็นใสๆนึกว่าไม่มีอะไร
เหมือน เห็นใสๆนี่เห็นใสๆนี่ก็
เมื่อวานที่เราไปวัดของเกษตรกรเข้ามาเขาใสเหมือนกัน้นะอาจารย์
โอ ใสจนนึกว่าเป็นน้ำขวดอะค่ะ
ครับ
นึกว่าเป็นน้ำขวดน้ำดื่มอะ
มาดูกันครับว่ามันเท่าไหร่บ้าง pH น้ำของอาจารย์ลำแพน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะใกล้ๆเนี่ยให้เห็นใกล้ๆเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
5.45
5.45
ค่ะค่ะ 5.45 ทีนี้เรามาวัด เดี๋ยวเราเอา EC ก่อนนะคะ อันนี้เป็น EC เนาะเห็นไหมคะ ไม่เยอะ
เห็น EC แค่41
41.1 ค่ะเดี๋ยวเราวัดค่าของแข็งที่ละลายได้ ก็แค่ 20.5 ppm ไม่ได้สูง แล้วก็เกลือ 0.1 เอง เพราะนั้นโอเค
น้ำนี้ก็ถือว่าใช้ได้
โอเค ถ้าเราอยากจะปรับในส่วนของ pH อาจจะใช้ปูนช่วยปรับได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ปรับ pH ของน้ำด้วยปูนเนี่ย ในส่วนของดินบริเวณโคนต้นหรือทรงใต้ทรงพุ่มเนี่ยเราก็อาจจะปรับ เราปรับ pH ของตัวดินด้วย มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็หวังว่าเกษตรกรนะครับ เพื่อนๆชาวสวนที่เข้ามาชมเราเนาะก็จะได้ความรู้เอาไปปรับ น้ำ
ไปปรับใช้ในสวนเนาะ
ครับเพราะว่าน้ำมันสำคัญนะอาจารย์
ค่ะสำคัญมาก
ใช่เพราะว่าบางทีเราคิดว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วน้ำสำคัญมาก
ค่ะน้ำสำคัญมาก
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราก็จะคุยเรื่องของเทคนิคนะในการปรับน้ำวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ลำแพนมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ